น์ดูมาเป็นซุปเปอร์ออนไลน์
สงสัยต้องไม่ได้แล้ว
อ่ะ พี่โด่งพูด อ่ะคู่แรกใครจะจีบนะ
อ่าคู่แรกคู่แรกครับ
อ่ะสมมติเป็นน้องบอส
เอ่อจีบใครครับบอสครับ
อ่ะ แพทอ่ะแพทออกมาโอเค ยืนข้างหน้ายืนข้างหน้าซุปเปอร์เหมาก็จะยืนอย่างนี้ ใช่อย่าเพิ่ง จับคู่เนี่ยเลือกระหว่างจะเลือก mobile หรือว่าออนไลน์ อ่าถ้า mobile ก็มา พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมเราพูดเลย อ่าพูด เออเดี๋ยวไม้ผมมาส่ง
อะไรนะ
เขาจีบหญิงพี่ต้องมีจีบหญิงก่อน
คือมันจะมีวลีจีบเออแล้วพอมันก็จะเปิดเพลงขึ้นมาเพลงก็จะเสี่ยวเลยเหมือนกับพูดว่าเฮ้ยดอกไม้ผมก็ส่ง เอ๊ะทำไมผมก็ส่ง ทำอย่างนี้มันจะรู้สึกยังไงแล้วกดเออแล้วกดเพลงมามันก็จะแบบ
แล้วเพลงค่อยมาแล้วก็กดแล้วเพลงมา ปึ๊บเอาพอเพลงมา
มันจะมีเพลงสมหวังกับผิดหวัง
ก็สมหวัง
ถ้าเป็นสมหวังอ๋อสมหวัง
ก็จบไป
ยังไม่จบพอสมหวังเสร็จปุ๊บสมมติถ้ามันเลือก mobile ใช่อ้าวไหนฟังฟังซิว่าออนไลน์จะเป็นเพลงอะไรมันก็จะเป็นเพลงซึ่งเป็นเพลงที่
ก็มันได้อะไรอะไร
มันได้เป็นว่านี่คือออนไลน์
อ๋อต้องเปิดคือยังไงก็ต้องเฉลยฝั่ง
ใช่
อีกฝั่งตรงข้ามด้วยกัน
ใช่ ไม่ว่าแกจะเลือก mobile หรือออนไลน์สมมติถ้าเด็กเลือกออนไลน์แกต้องเฉลย mobile ลูกค้า
ต้องต้องเฉลยชื่อเพลงด้วยนะ
เดี๋ยวเขาจะเปิดเพลงมาแล้วเดี๋ยวพี่กดชื่อเพลงให้
เล่นสองคู่
สี่มันเป็นกฎ โอเคป่ะเด็กๆ get เนาะ
อีกเทปหนึ่งก็อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งแน่เลย คุยเทปหนึ่งเทปหนึ่งเสร็จคุยเทปหนึ่ง ใช่นี่ตั้งแต่สองทุ่มแล้ว
ไม่ทัน ต้องเลทแน่ๆเลยบอสอะเขาเลือกแล้วโมบายเมื่อกี้เขาบอกแล้วเชื่อแล้วบอสไม่เปลี่ยนบอสต้องมาเลือก สี่คู่ใช่ไหม
สี่คู่แปดเพลงเคลียร์แล้วพี่น่าจะเข้าใจ
สี่คู่แปดเพลง
โอเคป่ะเด็กๆโอเคเนาะซุปเปอร์เหมาตาเธอมั่ง
โด่ง โด่งเข้าใจเลยใช่ไหม
เออเข้าใจอยู่พี่
โด่งอธิบายได้ไหม
เข้าใจอยู่
โด่งอธิบายแบบให้เห็นภาพสั้นๆได้ไหมก่อนก่อนจะเล่น
ก็คืออธิบายให้พวกพวกนี้วิธีการเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อธิบายให้คุณผู้ชมฟัง
อ๋อ สั้นๆ
ควรจะอธิบายไปพร้อมเป็น
ครับ จะเอา mobile หรือจะเลือกออนไลน์ จะดาวน์โหลดจากบริการ mobile หรือออนไลน์ ก็เอาโทรศัพท์ให้เขา
ถ้าออนไลน์ก็ iPad ให้
จีบหญิงก่อน
พูดก่อน ของเพลงขึ้นมา ถ้าเพลงอกหักก็ผิดหวัง
ก็จบก็ไม่ได้คู่กัน
แต่ถ้าเกิดว่าเพลงสมหวัง
อ๋อก็ได้คู่กัน
ก็ชนะก็ชนะในเกมนี้
แต่ในขณะเดียวกันต้องเฉลย
ใช่ต้องเฉลยอีกเพลงนึง
แต่ถ้าสมหวังแล้วยังไงก็ต้องเฉลย
ต้องเฉลยอยู่ดี
อ๋อต้องเฉลยทุกอัน
ใช่ เดี๋ยวพี่จะมีเพิ่มเพลง
แล้วพอน้องมีสองคนน้องก็ต้องเล่นซ้ำถูกไหมเล่นเล่นคนละ
ได้
สอง
โนโนเฉลย อันอันแรกคือ อันแรกคือโมโมบาย โมบาย อันที่สองคือเป็นของออนไลน์ คืออันแรกจะเป็นของ mobile เออ เป็นความเจ็บไม่มีเสียงขนมจีนแล้วแค่ที่รักอาจจะเป็นออนไลน์ เพลงที่สองคนในความรักก็จะเป็น mobile
S M E
หลงทางก็จะเป็น
M
ออนไลน์ใช่
M E
เอาใหม่
โอเคค่ะเห็นเงามานี่ต้องต้องเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยเรียกว่าทัน คือเจอเนี่ยเรียกว่าทัน เพราะว่าไอ้คนที่กำลังเลี้ยวมาเนี่ยไม่เห็น
ไม่ยอมใช่ไหม เราออกมาทีนึงแล้วใส่เข้ามา ของบิ๊กมันไม่ยอมแล้วไง โอ้แต่นางอธิบายเหมือนกัน
เต็มเลย
เรียบร้อยอ่ะเราไป
นี่ อันแรกคือเพลงของโมบายอันที่สองคือเพลงของออนไลน์
ใช่
หมดกันเหมือนกัน บีบี
นี่ไงให้เลือก เออ
ชั่วโมงก็จะหมดตรงนี้แล้ว
โอ้นางอธิบายเกมฉันนะนี่นางเป็นนะจ๊ะพี่
โอ้ยนู่นนู่นนะ
บอสบอส
นางบิ๊ก
บอสพวกใครนะแคทหรือแคท
ห้าสี่สามครับซุปเมาลองครับเชิญพี่ซุปเมาครับ โด่ง ก็บอกว่า เออมี
อีโด่งรู้ดีกว่า
ไม่ชอบผู้ชายออนไลน์กับ mobile ส่วนเกมเนี่ยเป็นเกมสมหวังหรือไม่สมหวังโด่งอธิบายว่าคือ
โมบาย อ๋อได้
ผู้ชายเข้ามาจีบไม่จีบโดยเลือกบริการ
มาจีบหญิงเออ
แพทแพทอธิบาย
ออนไลน์แล้วก็เล่นเลยอ่ะลองดู เพราะว่าโด่งมีจัดรายการสดสามทุ่มเรียกมอเตอร์ไซค์รอเลย
จริงเหรอโด่ง
ได้
อ่ะคู่นะครับปอกับแคท ปอกับแคทแล้วก็น้ำแข็งกับแพทน้ำแข็งกับแพท อ่าเขียนเลยน้ำแข็งกับแพท แล้วก็เป็น เอ่อบอสกับบอสกับแคท
ง่วงแล้วเนี่ยครับ
บอสกับแคทแล้วสุดท้ายที่เบน กับแพท
ซุปเปอร์เป๋าดอกจันสามสามเก้า
นะ
เราก็ต้องบอกว่าไอ้คนคนไม่มีสีนี่คือ
ส่วนเพลงไม่ชอบผู้ชายเนี่ยครับ มันมีเพลงเนี่ยในข้อหนึ่งเนี่ยมันจะมีแค่สองเพลงนั่นแหละแต่มันจะซ่อนอยู่ที่ mobile หรือไอโฟนเออ
อ๋อ โอเคเข้าใจละมันมันไม่ได้เฉลยว่าเป๊ะว่าเพลงที่หนึ่งคืออันนี้ไม่ใช่
ใช่ใช่มันจะมีเพลงหนึ่งแล้วก็เฉพาะเฉพาะไม่ชอบผู้ชายอะค่ะมันจะฟังแค่คำว่าไม่ชอบผู้ชายจะตีความเฉพาะคำนั้นว่าผิดหวัง เออ แค่นั้น
คราวหน้าเอาเอาคาเฟ่มาให้ทำอะไร
โอเค เฮ้ยนี่เป็นรายได้ของ อาร์ เอส ไปเลยครับ อ่ะพร้อมนะครับซูเปอร์เหมา Are you ready ก็ได้
Ready ว่ะโอ้
โอเคไหม ready นะ พร้อมบันทึกเทปครับเทปมาแล้วบอกได้เลยครับ พร้อมบันทึกเทปเข้าเกมซูเปอร์เหมานะครับโด่งห้าสี่สามสอง